รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยากรู้เรื่องจักรยาน เปิดดู Bike Guru
ไม่ว่าจะเสือบ่อซุปเปอร์เขาจักรยานแม่บ้าน fixed gear หรือ touring จักรยานอื่นๆเขาดูแลกันอย่างเราจะเลือกซื้อกันแบบไหนจักรยานที่เหมาะกับตัวเรา
โอ้ Bike Guru มีคำตอบ โอ้ร่างกายแข็งแรงเพราะเราปั่น โอ้ ลุยทุกเส้นทางไปด้วยกัน
ลุยเส้นทางไปด้วยกันนะอ่ะ
อ้าวอยากรู้เรื่องจักรยาน เปิดดู Bike Guru
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมกบวสันต์บุญหนุนในรายการ Bike Guru ครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปเรียนรู้เรื่องราวของจักรยานครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับผมมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการปั่นจักรยาน แล้วก็อยากจะปั่นจักรยานทุกวันเป็นชีวิตจิตใจ บางคนนั้นแหมไปทำงานมานะครับ กลับมาแทบจะไม่มีเวลาปั่น มันก็ตกมืดแล้วฝนตกมากนะฮะปัจจุบันอากาศก็ร้อนเสียเหลือเกิน วันนี้ครับเรามีอุปกรณ์ช่วยจะเป็นอะไรเดี๋ยวถามผู้รู้ของเราครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นะครับเช่นเคยครับเราอยู่กับพี่ออฟนะครับคุณพลตรีคำสิงห์จากไบค์ขับนั่นเอง
ครับ
ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นสำหรับคนที่ชื่นชอบในการปั่นจักรยาน
ครับ
นะครับเวลาปั่นแล้วมันติดพี่
ครับ
วันนี้กลับบ้านดึกไปออกไปปั่นไม่ทัน อืมไม่มีคนจะปั่นแล้วมันมืดกลัวอันตรายอีก
ครับ ครับ
นะครับบางคนอยากจะปั่นกลางวันตื่นสายแดดร้อนอีก
ครับ
กลัวดำกลัวร้อน ตกเย็นมาจะออกไปปั่นซะหน่อยฝนตกอีก
ครับ
มีวิธีการแก้ปัญหา
ทุกวันนี้นะครับมันก็จะมีอุปกรณ์นะครับที่จะทำให้เราปั่นจักรยานอยู่กับบ้านได้นะครับ
ครับ ครับ
แม้กระทั่งอยู่ในที่ร่มนะครับ
อืม
มันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าอุปกรณ์เทรนเนอร์นะครับ
ครับ
ครับ ก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะปั่นจักรยานได้ตลอดเวลา
อืม อืม
นะครับหรือว่าว่างตอนไหนสะดวกยังไงฝนตก เราก็สามารถที่จะปั่นจักรยานที่เรารักได้เหมือนเดิมนะครับ
ครับ ครับผมอย่างอุปกรณ์เทรนเนอร์นี่มันเกิดขึ้นมานานแล้วหรือยังฮะ
เกิดขึ้นมาจริงๆมันเกิดมาพร้อมกับการแข่งขันจักรยานนะครับ
ครับอืม
เป็นช่วงแรกๆเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็น
อืม
สิ่งที่ ที่เขาทำกันขึ้นมาเพื่อที่จะให้นักกีฬาซ้อมนะครับ
อืมอืม
ในวันที่อย่างมันเกิดขึ้นในยุโรปครับ เพราะว่าในช่วงเวลาที่หิมะตกเนี่ย
ครับ
ไม่สามารถที่จะออกปั่นได้นะครับเขาก็คิดค้นเรื่องของอุปกรณ์ที่จะช่วยในการปั่นขึ้นมานะครับ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของ
อืม
คล้ายๆกับไอ้พวกนี้ครับมันก็จะเป็นที่เป็นรางปั่น
ครับ อืม
นะครับ
แบบนี้
แบบนี้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ถึงขั้นที่เป็นลูกกลิ้งทั้งสามลูกขนาดนี้นะครับ
นะครับอืม ครับผม
ก็ยังเป็นเพียงแค่ว่าให้มันหมุนแค่ข้างหลังแค่นั้นเองนะครับ
อืม ครับ อย่างปัจจุบันนี้เทรนเนอร์นี่เขาพัฒนามาถึงไหนแล้วบ้างฮะ
ปัจจุบันนี้นะครับมันจะมีเทรนเนอร์ที่สามารถที่จะปั่นได้ทุกที่ทั่วโลก
ครับ
นะครับก็เหมือนกับเล่นเกมเลยครับแต่ว่าเกมเนี้ยมันเกิดขึ้นในพื้นที่จริงนะครับเพราะว่ามันมีไอตัวเทรนเนอร์บางตัวนะครับที่มีแอปนะครับแอปโทรศัพท์สมัยใหม่นะครับหรือว่าเป็นการดาวน์โหลดนะครับลงมาเพื่อที่ระยะเวลาในการปั่นเนี่ยแล้วก็ความหนืดของการปั่นเนี่ย
อืม อืมอืม ครับ อือฮึ อืม อือฮึ
มันจะเหมือนกับสภาพถนนจริงเลยนะครับ
เหมือนจริงสนามจริงเลย อืม
สนามจริงไม่ได้แค่เป็นแค่สนามในบ้านเรานะครับ
ครับ
เลือกได้เลยว่าจะปั่นในยุโรปอเมริกาใต้ปั่นที่บราซิลนะครับปั่นที่ออสเตรเลียได้หมดเลยครับ
จะปั่นที่ไหนก็ได้ มันเป็นแอปพลิเคชันเหรอฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้คือเราสามารถไปดาวน์โหลดไหมฟรีไหมฮะตอนนี้
ตอนนี้ดาวน์โหลดไม่ฟรีครับ
ไม่ฟรีเลยนะขนาดนี้นะอืม
ใช่ครับ
ตอนแรกอาจจะมีตัวทดลองอยู่
อ่าครับ
ตอนนี้คือต้องเสียตังค์แล้ว
ครับ
นะครับ แต่ว่า เออเป็นแอปพลิเคชันอย่างเดียวต้องมาประกอบกับอะไรกับ
มันจะประกอบเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับพวกนี้หรือว่าจะเป็นเดี๋ยวนี้มันง่ายมากครับเป็นแท็บเล็ตก็สามารถที่จะดาวน์โหลดขึ้นมาเล่นได้ละแล้วก็เชื่อมต่อเข้ากับเทรนเนอร์
ตัวของ อืม ครับ อืม อ
นะครับ
ื
เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะไปปั่นประเทศไหนซึ่ง
ม อืม
ดาวน์โหลดพวกแอปพลิเคชันพวกนี้ครับ
ครับ
เขามีการ research ของจริงนะครับก็คือว่าให้นักปั่นเนี่ยไปปั่นในสถานที่นั้นจริงนะครับแล้วก็มีการเก็บข้อมูลเก็บรายละเอียดเส้นทางว่าระยะทางจากเนี้ยเส้นทางตามเส้นทาง
ครับ อืม
Tour de France เลยก็ได้เนี่ยครับ
อืม
เขาเก็บรายละเอียดมาจนถึงขั้นที่ว่าเนินลูกระนาดมันต้องสั่นสะเทือนยังไงอะไร
อืม
มันมีถึงขั้นนั้นแล้วครับตอนนี้
ครับผม นี่แต่เนี้ยเราก็ต้องมีการสั่นสะเทือนแบบนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่คือพัฒนามาถึง
มันมีบางตัวนะครับที่
พัฒนาเหมือนจริงขนาดนั้นเลย
เหมือนจริงเลยครับ
ทีนี้แสดงว่านักกีฬาก่อนจะแข่งขัน สมมติ สมมติ อ่ะ โปร โปรแกรมใหญ่ Tour de France อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันมีแอปพลิเคชันที่มันจำลองสนามนี้มาแล้ว
มีแล้วครับ
เออ นักกีฬาก็ซ้อมเหมือนสนามจริงได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ซ้อมได้เลยครับ
อืม อย่างเราก็อยากจะไป Tour de France ก็ลองได้แต่ว่าเราก็ต้องซื้ออุปกรณ์มาเช่นเดียวกันถูกต้องไหมฮะ
ลองได้เลย ใช่ครับต้องมีอุปกรณ์
ครับผม อันนี้หน้าตาของเทรนเนอร์นะครับ
ครับ
มันพัฒนาไปถึงไหนแล้วหน้าตาปัจจุบันนี้ที่มีอยู่ครับ
อ่าครับ ครับอันนี้ก็ส่วนใหญ่เทรนเนอร์นะเขาจะเป็นประเภท
อืม ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าประเภทจับดุมนะครับ
ครับ
อย่างตัวนี้ก็คือจะจับดุมหลังนะครับอย่างตัวนี้
อือฮึ
ครับ อันนี้คือจะจับดุมหลังเพื่อ
ครับ
ยึดล้อให้อยู่กับลูกกลิ้ง
ครับแบบนี้
นะครับตัวนี้จะเป็นลูกกลิ้งใช่ครับ
แบบนี้ นะครับ
อันนี้จะเป็นลูกกลิ้งนะครับเพื่อให้ล้อหมุนนะครับแล้วก็เพื่อให้ผิวล้อผิวยางเนี่ยสัมผัสกับไอตัวลูกกลิ้งนี้
ครับ อืม
เพื่อให้ได้อารมณ์เหมือนกับว่ากำลังปั่นอยู่บนถนนหรือว่ากำลังปั่นอยู่บนพื้น
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวยึด
อืม
ดุมนะครับเพื่อไม่ให้รถหลุดนะครับ
ครับ
นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ
อืมนี่ก็ตัวล็อกนะฮะ แค่นั้นเอง
ของเทรนเนอร์
อันนี้คือง่ายๆ
จับดุมใช่ครับง่ายๆพวกนี้ก็จะราคาไม่ไม่สูงมาก
แบบนี้ผ่านมาธรรมดานะครับ อืมฮึ ต่อไปครับ
ครับไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวลักษณะเดียวกันนะครับเป็นเทรนเนอร์แบบจับดุมแต่ว่าตัวนี้นะครับมันจะมีลูกเล่นก็คือว่า
ครับ อืม อ่า พูดมาหน่อย
เราสามารถ
พูดมาหน่อย อ่า อะไรฮะ
อ่าครับ
ตัวนี้
เราสามารถปรับความหนืดได้
ครับ
ความหนืดก็หมายถึงว่า เวลาเราปั่นขึ้นเนินเนี่ยรถเราจะช้าลงนะครับเพราะฉะนั้นความหนืดมากขึ้นนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะช่วยได้เลยนะครับเราหมุนเราปรับได้เลยว่าเราจะ
อืม
ต้องการความหนืดขนาดไหนนะครับแล้วก็ปรับ
ครับ
นะครับมันมีถึง
อืม
ตัวนี้มีถึงแปดระดับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความหนืดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะต่างจากตัวนั้น
ครับมี option เพิ่มมาคือมัน
นะครับ
มันจะมีสายต่อด้วยใช่ไหมฮะอันนี้
ใช่ครับ
เข้ากับตัวของเทรนเนอร์เหรอฮะ
ครับสายต่อก็คือว่า
ครับ
มันจะมาบังคับตัวโรเตอร์ข้างหลังนะครับนะครับก็คือว่าถ้าปรับระดับให้มันหนืดขึ้น ตัวนี้ก็จะทำงานหนืดขึ้นนะครับก็คือจะ
อืม
ดันเข้ามาให้ใกล้ชิดล้อมากขึ้นนะครับ
อื ม
แล้วก็ถ้าจะสังเกตก็คือว่าอย่างข้างในนะครับมันจะมีลักษณะคล้ายตัว ตัวพัดลมนะครับเป็นใบพัดนะครับ
ครับ
เพื่อที่ว่าเวลาถ้า อย่างกรณีถ้าปั่นบ่อยๆนะครับ
ครับ
ความร้อนมันเกิดขึ้นบริเวณนี้
มันสีสีนะฮะ
ใช่ครับมันเสียดสีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงมีต้องมีพัดลมเพื่อที่จะเป่าระบายความร้อน
ครับ ครับ ครับอย่างตัวนี้ครับไม่มีอะไรยึดจับเลยนะครับ
ไม่มีเลยครับ
ฮะ
ตัวนี้ก็จะเป็นเทรนเนอร์แบบสามลูกกิ้งนะครับ
อืม
ตัวนี้ก็คือ การปั่นเนี่ยจะไม่มีตัวอะไรยึดจักรยานเลย
ครับ
นะครับ จะปั่นจักรยานเหมือนอยู่บนถนนจริงนะครับ
อืม
ต้องทรงตัวให้ดี
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะปั่นเทรนเนอร์นี้ได้เนี่ยต้องมีความสามารถค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับในการทรงตัวเรื่องของจักรยาน
ครับ คือยากเหมือนกันนะครับถ้าเกิดนี้มือใหม่มาเนี่ยมีโอกาสล้มได้นะฮะ
โอ้ใช่ครับมีโอกาสล้มได้เลย
นะครับอ่ะวันนี้เรามีมือเก่า
<laughs>
เรียนเชิญมือเก่านะครับมามาสาธิตนิดนึงนะครับผม
นะครับ
การ ลงในส่วนของเทรนเนอร์เครื่องนี้ครับ
ครับ
ดูแล้วมันน่าจะยาก
ครับ
มีเทคนิคไหมฮะ
มีครับต้องบังคับแฮนด์ดีๆครับพี่
อืม
ใช่การทรงตัวนะครับต้องทรงตัวให้ดีครับเพราะจะขึ้นยากนิดนึงครับตัวนี้
ครับ อืมครับผม อ่ะลองดูครับซึ่งปกติแล้ว ขามันจะค่อนข้างถ้าเกิดเราปั่นจริงๆใช่ไหมฮะ
ครับ
ขาจะค่อนข้างจะสูงกว่ามันไม่ได้แตะเต็มเต็มเท้าอยู่แล้วแหละถูกไหมฮะเพราะนี่ปุ๊บมันมีเทรนเนอร์ยื่นมาอีก
ครับ ใช่ครับ
น่าจะขึ้นยากพอสมควร
ครับ
ขึ้นยาก
นะครับอ่ะพี่ลองลองลองดู อืม มันก็ feel เหมือนเราปั่นไปในสนามจริง
ครับอันนี้ก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะครับ
นะครับ ครับ
เนี่ยครับ
อ๋อนี่เปลี่ยนเกียร์ได้ด้วย
นะครับ เปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยครับ
อืม อ่ะพี่ลองโชว์เปลี่ยนเกียร์นี่ครับผม
อืม เนี่ยครับ
นี่เปลี่ยนเกียร์ได้ด้วย นะฮะ
อืม
คือเหมือนจริงเลย
ใช่ครับเร่งความเร็วได้นะครับตรงนี้นะครับ
ครับ อืม พี่เคยพลาดแบบปั่นเลยไปฝั่งนู้นเลยไม่เคยไหม
อ่าจะมีออกข้างพี่แต่ไปข้างหน้ายังไม่เคยครับจะมีแถลดออกข้าง
อ๋อ ข้างหน้าแต่ยากนิดนึงมันจะฉลับออกไปด้านข้าง
ใช่ใช่ครับ
นี่นะครับ เล่นกับเกียร์ได้เลย
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นแบบแบบเทรนเนอร์แบบธรรมดาแบบตรงนู้นล่ะฮะ
ครับ
feel มันได้ไหม
บางทีเนี่ยไม่ถึงขนาดนี้ครับอย่างบางทีเวลาที่เปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันก็จะไม่ได้ไม่ได้มีความรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้หนืดนะครับหรือบางครั้งมันก็ไม่ได้เบานะครับ
อืม อืม ครับ
ไม่สู้ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเสมือนจริงนะครับ
ครับ โอเคเดี๋ยวดูตอนลงอ่ะตอนลงทำไงฮะ
แตะลงครับ
เอ๊ะคนที่เขาถนัดแล้วชำนาญแล้วดูง่ายมากเลยนะฮะ
ครับคุณกบลองสักครั้งไหมครับ
ดูง่ายมาก
ลองไหมครับ
อ๋อนะครับใจจริงอยากจะลองนะแต่กลัวล้ม นะครับโอเคขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณมาก นี่
นี่ครับ
นะครับ
คือถ้าอย่างเมื่อกี้ที่คุณกบถามครับว่า
ครับ
อย่างตัวพวกนี้มันสามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์แล้ว
เป็นฟิลประมาณไหน
มันให้ความรู้สึกยังไงนะครับคุณกบลองปั่นตัวนี้ดูเลยก็ได้ครับ
ครับผมอ่าฮะ ครับอ่าผมลองปั่นตัวนี้นะเปลี่ยนเกียร์จะรู้สึกยังไงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ขออนุญาต เดี๋ยววางตำแหน่งที่ถูกต้องก่อนนะ
อืมครับ
อันนี้ผมปรับอยู่ที่สามอยู่
ใช่ครับตอนนี้ก็ยังไม่ต้องสนใจเรื่องความหนืดนะครับแต่ว่าอาศัยเปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะครับ
นะฮะ ครับผมผมเปลี่ยนเกียร์ครับ มันก็ได้ feel เหมือนกันนะครับ
อืมนะครับ
อืมมันก็ได้ feel เหมือนกันแต่ว่า มันก็ไม่เหมือนกับการที่เราเคลื่อนที่ไปข้างหน้า
ครับ
มัน ถ้าความรู้สึกแล้ว มันเป็นแค่การเหมือนการแค่ warm ขาแค่นั้นเองฮะ
อืมครับ
ครับการเปลี่ยนเกียร์มันก็เหมือนแค่แบบเออได้ได้เปลี่ยนไป นิดหน่อยครับไม่ไม่ค่อยรู้สึกเหมือน เหมือนเราปั่นจริงๆสักเท่าไหร่
นะครับ
ครับผม
อันนี้ก็เหมือนกับถ้าพูดจริงๆก็คือเหมือนเอาไว้แก้ขัดนะครับเวลาที่เราไม่ได้ปั่น
ครับ อืม ครับ
นะครับไม่มีเวลาปั่นนะครับพวกนี้หรือว่าเวลาฝึกซ้อมนะครับ
อืม ครับ
อย่างบางทีพวกที่แข่งขันจริงๆอะครับเขาจะ
ครับ
ต้องมีการฝึกซ้อมอยู่ตลอดเวลานะครับอย่างเช่นจับเวลาในการปั่นอะไรพวกนี้ครับ
อืม ครับครับ
ถ้าในช่วงเวลาพักเขาก็จะอาศัยพวกนี้ในการที่จะซ้อมด้วยตัวเองอะไรครับนอกจากที่จะนอกเหนือจากโค้ชมา
อืม ครับผมอืมนะฮะจริงๆแล้วเทรนเนอร์มันมีมีกี่กี่แบบกี่รุ่นอะไรยังไงมันพัฒนาไปถึงตอนไหนแล้วตอนนี้ฮะ
ตอนนี้ก็อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ครับมันพัฒนาไปจนถึง
ฮะ
ขั้นที่ว่าเราสามารถที่จะเลือกภูมิประเทศได้เลยนะครับหรือแม้กระทั่งว่าทำเป็นเหมือนห้องดูหนังนะครับ
อืม ครับ
นะครับก็คือว่าเป็นแผ่นทั้งผืนที่พื้นนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนมาปั่นที่บ้านได้เลยนะครับก็จะเป็นระบบสายพานที่ทำได้เต็มห้องเลยนะครับแล้วก็จะมีจอ
ครับ อืม ครับ
simulation นะครับดูอยู่ข้างหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเรื่องเป็น
อือฮึ อืม
เหมือนเรื่องความบันเทิงละทีเนี้ย
ครับ
ชวนเพื่อนมาปั่นอยู่บ้านได้เลย
อืม
ดูนั่นดูนี่กันไปอะไรครับ
ครับ
อันนี้มันพัฒนาไปถึงขั้นนั้นแหละ
อืมครับจริงๆแล้วอ่าแล้วอย่าง ประโยชน์ของเทรนเนอร์
ครับ
อืมครับจริงๆแล้วมันสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรฮะ
สร้างขึ้นมาก็เพื่อที่จะ ทำให้เราได้ปั่นจักรยานในวันเวลาที่ ข้างนอกไม่สามารถที่จะเราจะออกไปปั่นได้
อืมฮึ
นะครับ
ครับ
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังตอนแรกว่าเป็นเรื่องของคนยุโรปที่สภาพแวดล้อมเต็มไปด้วยหิมะออกปั่นไม่ได้อะไรครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นบ้านเราก็เลยเอามาบ้างอย่างฝนตกนะครับ
ครับผม อืมฮึ
บ้านเราออกปั่นไม่ได้ หรือคนออกปั่นได้ แต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยกลับมาก็ต้องดูแลจักรยานตัวเองเยอะ
ครับผม
อาศัยว่าปั่นเทรนเนอร์แล้วกันนะครับ
อืม นะครับและนี่ครับคือเรื่องราวนะครับของเทรนเนอร์ที่เราได้เรียนรู้กันนะครับสำหรับใครที่อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ชื่นชอบในเรื่องของการปั่นจริงๆ
ครับ
นะครับเดี๋ยวนี้มันมีเทรนเนอร์นี่แหละฮะเขาเรียกว่าใครที่มีกำลังซื้อขนาดไหนก็แล้วแต่เลย
ครับ
นะครับตัวแบบธรรมดาก็มีไม่แพง
ใช่ครับ
ขาตั้งธรรมดาคุณก็ปั่นออกกำลังกายของคุณไป
ครับ
หรือว่าต้องการที่พัฒนาอย่างโลกปัจจุบันนี้ในเรื่องราวของแอปพลิเคชัน
ครับ
ก็มีให้ดาวน์โหลดกัน
ครับ
นะครับก็เอาไปทดลองปั่นกันดูกันแล้วกันเอาละครับเดี๋ยวเราให้เรียกว่าขออนุญาตเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญเลย
ครับ ครับ
ในการใช้เทรนเนอร์
ครับ
นะครับไอ้แบบเนี้ยธรรมดาละ
ธรรมดามาก
นะแต่ว่าประทับใจเหลือเกินกับการปั่นเทรนเนอร์แบบนี้
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคกันสำหรับใครที่อยากได้ feeling ของการปั่นเทรนเนอร์ซึ่งมันใกล้เคียงกับสนามจริง
ครับ
นะครับอ่ะลองมาดูกันทีครับ
อ่า ครับ
ช้าๆนะครับคนนี้นะฮะนะครับมาจักรยานแน่นอนมันก็ต้องเป็นไซส์ที่เราปั่นประจำ
ครับ ครับ
นะครับเราจะทำให้มันต่ำลงมาเพื่อไม่กลัวมันล้มนี่ได้ไหมฮะหรือว่าต้องไซส์ปกติที่เราซ้อมจริงเลย
ไซส์ปกติเลยครับ ไซส์ที่เราปั่นทุกวันนะครับไม่ต้องไปปรับอะไรทั้งสิ้น
อืม ครับ อืมนะครับอ่ะเริ่มต้นครับทำไงก่อนฮะ
ครับเริ่มต้นนะครับต้องยืนตรงแถบที่เขาไว้ให้ยืนนะครับ
ยืนตรงนี้ก่อนนะ
ตรงใช่ครับพี่มันจะขึ้นง่ายครับ
ครับผม อืมฮึ
แล้วก็คล่อมจักรยานไปกำเบรกหน้านิดนึงครับ
อ๋อแตะเบรกหน้าไว้ก่อนนิดนึง
ใช่เพราะว่ากันที่มันจะลื่นไปข้างหน้าครับ
ครับครับ
แล้วก็ดันแรกๆครับดันขาบันไดขึ้นมาที่แรกๆที่ซ้อมปั่นนะครับ
ครับ ครับ
ใช่เพราะนี่จะง่ายแล้วก็ใช้แรงแรงขาเราดันลงไป
อ่าฮะ
เพื่อจะการทรงตัวข้างหน้าไว้ครับ
ครับ
เนี่ยครับมันจะขึ้นง่าย
เหมือนจะง่าย
แต่ถ้าเราถ้าเราไม่ไม่ดันไปข้างหน้ามันจะทรงตัวยากครับสมมติเราอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยปั่นเงี้ยมันจะไม่มีแรงไม่มีแรงส่งครับ
อืมฮึ
ถือว่ามีแรงส่งมันก็จะล้มมันก็จะเหวเหวซ้ายเหวขวา
อืม
อย่างนี้แต่ถ้าเรามีแรงส่งส่งส่งไปข้างหน้าครับมันก็จะมีแรงดันเพื่อจะให้เราทรงตัวง่าย
อืมครับดูเหมือนจะง่ายครับพี่ออฟพี่ออฟซ้อมแบบนี้บ้างไหมครับพี่ออฟซ้อมแบบไหน
ต้องยอมรับผมปั่นแล้วก็ล้มตลอดเลยครับ
อ๋อจริงมันอยู่ที่ความชำนาญเหมือนกัน
ตัวนี้จะเป็น ครับ
นะครับ
ปั่นครั้งแรกก็ยากครับยากมากครับ
อ๋อ
ซ้อมไปสักพักก็ได้ครับ
ครับอยู่ที่ feeling เหมือนกันนะนะครับก็ทำความเร็วได้เลยนะฮะเออความรู้สึกเหมือนปั่นจริงเลยไหม
ครับความรู้สึกเหมือนปั่นจริงเลยพี่แล้วปั่นสนุกด้วยครับปั่นแบบเวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเราปั่นสามารถปั่นอยู่ในบ้านได้ครับไม่ต้องออกไปปั่นข้างนอกครับ
อืม อืม อื
แล้วปั่นเหมือนจริงครับ
ม feel เหมือนจริงนะฮะ อ่ะลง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 อยู่ครับเบรกปุ๊บอ่ะ
แต่
ตอนลงเบรกคือยังไงตอนจอด
อ่าต้องเบรกเบรกคือเบรกหลังครับเบรกปุ๊บก็เอาขาข้างหนึ่ง ยันไว้ครับ
ต้องเป็นเบรกหลังด้วย
ใช่ครับเบรกชึกไม่ต้องเบรกแบบเบรกไม่แน่นเบรกให้แค่มันอยู่พอพี่
อ่าฮะ
เบรกแล้วก็ยันข้าง
ครับ
ลงยันข้างไว้ครับ
ถ้าเกิดเบรกหน้าได้ไหม
เบรกหน้าก็ได้ครับ เบรกหน้าก็ได้เหมือนกันเบรกหลังก็ได้ครับอยู่ที่เราลงลงถนัดแบบไหน
อืม
แรกๆแต่แนะนำให้เบรกหลังครับ
อืมฮึ
เพราะมันจะลงง่ายกว่าเบรกหน้าไม่ไม่ไม่แนะนำ
ครับ อืมแนะนำเป็นเบรกหลังไป
ครับ
นะครับผมอ่าอยากจะลองเหมือนกันนะสักทีดีไหมฮะ
ได้ครับพี่
พี่อ๊อฟครับถ้าเกิดผมเป็นไรไปนี่พี่ช่วยผมด้วยนะ
แรกๆต้องมีช่วยจับด้วยครับ
ช่วยจับก่อนละฮะ
ใช่ประคองหน่อย
อ๋อ
เพราะจะขึ้นยาก
โอเคนี่ขึ้นมานี่นะ แตะเบรกนี่ก่อนนะ
อ่า
ซ้อมก่อนขอลองก่อน นั่นไงนั่นไง
ต้องยันไปเลยครับต้องขี่ไปเลย
ถีบไปเลยนะ
ใช่ครับถ้าหยุดแต่มันจะล้มต้องบังคับแฮนด์ด้วย
ไม่ได้ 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 ยากเหมือนกัน นะครับ
ยากนิดนึง
ยากเหมือนกันอ่ะขออีกทีครับขอโชว์อีกที
ได้ครับ
อีกที
ขึ้นครอบเฟรมเหมือนก็ได้ครับง่ายดี
ครับอ่า
ยันตัวขึ้นไปเบรกปิดหน้า
ครับ
เบรกหน้าแล้วก็ยันตัวขึ้น
คืออ่าขึ้นมาปุ๊บแตะเบรก
ใช่เตะเบรกแล้วก็ยันยันตัวเองขึ้นมานั่งเบาะ
อืม
ครับ แล้วก็ปั่นถีบไปเลยมันก็จะขึ้นง่ายครับตรงนี้
แล้วก็เริ่มปั่น ผมมันผมว่ายากตอนเริ่มต้นพี่อ๊อฟ
ใช่ครับปั่นได้มันก็จะง่ายพี่ขึ้นได้คือปั่นได้ครับ
พี่พูดได้พี่ปั่นเป็นแล้วอ่ะ พี่พูดได้ นะครับ อ่าก็คือมันได้ feeling เหมือนเราปั่นในสนามจริงนะครับสามารถเล่นกับเกียร์ได้ change เกียร์ได้เหมือนจริงทำความเร็วได้
ครับ
นะครับอันนี้คือเป็นเทคโนโลยีของเทรนเนอร์ไป ข้ามไปอีกระดับหนึ่งเลย
ครับ
นะครับผม โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับผม
จึ๊กแล้วก็ลง
โอเคสำหรับใครที่อยาก จะทดลองการใช้เทรนเนอร์นะครับมันก็มี
ครับ
หลายแบบหลายอย่างให้เลือกเล่นกัน
ครับ
นะครับอยู่ที่อะไรบ้างครับพี่ออฟครับ
ก็อยู่ที่ในเรื่องความชอบส่วนตัวนะครับว่าจะใช้แบบไหนดีสำหรับเพื่อที่จะเหมาะกับเรานะครับอย่างตัวเริ่มต้นก็มีนะครับอย่างตัวที่อยากสนุกเป็นเกมขึ้นมาก็เป็นราคาที่สูงขึ้นนะครับหรือว่าอยากเป็นแบบนี้
อืม ครับ อืม ครับ
ลุ้นหน่อย
ท้าทายหน่อยจะได้ feeling เหมือนปั่นจริง
<laughs> อ่าครับ
อ่ะอย่างเทรนเนอร์ตัวเริ่มต้นจะสำหรับใครที่อยากแบบเออเป็นเจ้าของมาซ้อมเอาง่ายๆเลยอย่างตัวที่แบบธรรมดาแบบเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
ใส่ ดุมข้างหลังแล้วก็ปั่นแบบง่ายๆ
ครับ ครับ
ครับอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณตอนนี้มันอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทครับสองพันเจ็ดร้อย
สองพันกว่าบาทก็มีแล้ว
อ่าครับ
นะครับผมสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการปั่นจักรยานนะครับแล้วก็เขาเรียกว่า มีลมหายใจสำหรับจักรยานโดยเฉพาะเลย
ครับ
นะครับอยากปั่นทุกวันวันไหนไม่ปั่นแล้วคนที่ปั่นผมผมต้องบอกเลยว่าแบบวันไหนไม่ได้ปั่นแล้วหงุดหงิดอ่ะ
ใช่ครับ
จริงๆเอออารมณ์แบบนั้นเลยอย่างผมวันไหนไม่ได้ปั่นปุ๊บฝนตกบ้างมันติดนู่นติดนี่แล้วไม่ได้ปั่นบ้างแหมวันนี้มันหงุดหงิดเหลือเกินอยากจะปั่นก็นี่แหละฮะใช้อุปกรณ์นี้เทรนเนอร์ช่วยให้คุณนั้นสามารถปั่นจักรยานได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนคุณก็สามารถปั่นได้นั่นเอง
เป็นเสพติดไปแล้วครับ ครับ
นะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณวิทยากรมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการปั่นนะครับแต่ว่าแหมไม่อยากปั่นบนเทรนเนอร์แล้วไปปั่นที่จริงเลยไปสนามสวยๆเลยที่ไหนมีสถานที่แนะนำบ้างสวยๆผมพาคุณไปอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้พาไปที่ไหนไปชมกันเลยครับ สำหรับวันนี้ครับนักปั่นท่านใดชื่นชอบการปั่นนะครับแล้วก็อยากที่จะเปลี่ยนสถานที่ในการปั่นผมมีอีกหนึ่งเส้นทางจะมาแนะนำครับวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับที่นี่มีเส้นทางปั่นที่น่าสนใจครับจะเป็นที่ไหนมาชมกันเลยครับสวัสดีครับ เส้นทางของเราในวันนี้คือเส้นทางอะไรครับ
ปั่นพิชิตบึงพันปีท่องบทกวีสุนทรภู่ มันจะมีมีเส้นทางที่สำคัญอยู่สองสองลักษณะนะครับ
ครับ
ลักษณะแรกก็คือท่องบทกวี คือเราจะผ่านบทกวีที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ของท่านสุนทรภู่
ครับ
ท่านเคยมา แต่งไว้สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่นะ
ครับ ครับครับ
ตามเส้นทางต่างๆในในเมืองแกลงนิราศเมืองแกลงนะครับ
ครับผม
เราเราให้ปั่นเส้นทางนี้เพราะว่าเราต้องการให้ปลุกจิตสำนึกคนไทยให้มีความรักชาติ
อืม
รักและประวัติศาสตร์ของเราโดยเฉพาะยิ่งชาวชาวจังหวัดระยองด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
อีกเส้นทางหนึ่งเส้นทางพิชิตบึงพันปี บึงนี้ผมเคยเข้ามาเที่ยวเมื่อสักเดือนที่แล้วเนี่ยทางท่านหัวหน้าสวนปศุสัตว์ระยองเนี่ยพาชมนั่งล่องเรือชมน่าสนใจมาก
ครับ ครับ อืม
น่าสนน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวถามท่านหัวหน้าเลยครับ
ครับผมอ้าวบึงนี้น่าสนใจยังไงครับ
อ๋อครับบึงนี้เนี่ยนะครับที่ท่านผอ.บอกว่าเป็นบึงพันปีเนี่ยนะครับอันนี้ก็ เนื่องจากว่า ภูมิศาสตร์ของเขาเนี่ยนะครับเป็นบึงน้ำจืดนะครับขนาดใหญ่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไร่นะครับ
ครับผม
เพราะนั้นในส่วนของบึงเนี่ยนะมันไม่ใช่มีเฉพาะน้ำนะครับมันมีความหลากหลายของพืชนะของสัตว์นะครับของแมลงของนกต่างๆนะครับ และโดยสภาพพื้นที่ของเขาเนี่ยในอดีตเนี่ยนะเป็นทะเลนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นบึงน้ำจืดนะแล้วมันมีป่าเสม็ดนะป่าเสม็ดโบราณนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นบึง
ครับ
ที่ ตกสำรวจ
ครับ
นะตกสำรวจจากการที่ประเทศไทยเราไปลงนามอนุสัญญาพื้นที่ชุ่มน้ำโลกเนี่ยนะครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่เนี่ย
ครับ
นะครับแล้วทางสำนักนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมเขาสำรวจนะครับบึงทั่วประเทศไทยเลยนะเพื่อที่จะอนุรักษ์ปรากฏว่าบึงเนี่ยตกสำรวจเพราะอะไรฮะเพราะว่าสภาพบึงเนี่ยมันมีการวิวัฒนาการมานะครับคือมีสังคมกกหญ้าเนี่ยปิดปิดทั้งบึงเลยเพราะนั้นภาพถ่ายทางอากาศเนี่ยแปลออกมาเนี่ย
ครับ อืม คือดูไม่ออกว่าเป็นเป็นบึง
ใช่ฮะเป็นทุ่งหญ้านะครับแต่ว่าเป็นทุ่งหญ้าที่อยู่กลางน้ำ
อืม ครับผม
นะฮะอันนี้จึงจึงเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับแล้วทุ่งหญ้าเนี่ยไม่ใช่ทุ่งหญ้าธรรมดาฮะปรากฏว่าเราไปพบ
ครับ
กล้วยไม้ นะกล้วยไม้ดินนะครับ
อืม
ลงไปอยู่ในน้ำด้วย
ครับ
นะครับอันนี้ก็จึงเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากนะครับเพราะนั้นก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวนะครับที่ชอบปั่นนะฮะทางสวนพฤกษศาสตร์ระยองของเราเนี่ยนะครับก็ได้ทำเส้นทางนะครับเส้นทางท่องเที่ยวนะสำหรับจักรยานที่จะปั่นภายในบึงซึ่งซึ่งเป็นพื้นที่เกาะนะประมาณสี่ร้อยกว่าไร่เนี่ยนะฮะระยะทางประมาณสัก
ครับผม ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
สี่กิโลนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยอาจจะยังเส้นทางอ่ะยังไม่เชื่อมกันหมดนะแต่ว่าเราก็มีโครงการที่จะพัฒนานะครับให้ให้เป็นเส้นทางที่สามารถเชื่อมเชื่อมต่อกันได้นะครับเพราะนั้นสามารถที่จะปั่นเข้าไปสัมผัสกับป่าเสม็ดโบราณ
อืม ครับผม ครับ ครับ
นะครับนอกจากนั้นเนี่ยทางสวนพฤกษศาสตร์ระยองของเรานะครับยังมีเรือนะครับนำเที่ยวนะครับเพื่อที่จะไปสัมผัสกับบึงพันปีที่ว่าเนี่ยนะครับนะไปสัมผัส
อืม
แพหญ้าที่ลอยอยู่บนน้ำนะครับ
ครับผม
ในอนาคตต่อไปนะครับบึงแห่งนี้เนี่ยครับโดยทางท่านนายกนะเทศบาลตำบลสุนทรภู่เนี่ยนะท่านก็มีโครงการนะครับที่จะพัฒนาบึงแห่งนี้ร่วมกันนะครับคือทำเส้นทางนะครับรอบบึงใหญ่ทั้งหมด สามพันแปดร้อย ไร่เนี่ยนะครับ
อืม ระยะทางประมาณ
ประมาณสิบกิโลนะฮะตรงนี้จะพัฒนาให้เป็นเส้นทางสำหรับจักรยานโดยเฉพาะเลย
สิบกิโล อืม
นะอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับผม
คือคือเราวางแผนไว้แล้ว
ใช่ฮะ
นะครับคือแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดเอ่อใครมาก็อยู่ที่ประมาณสี่กิโลได้นะครับปั่นเข้าไปชมบรรยากาศของทุ่งพันปี
ครับผม นะฮะ ครับ ครับผม
นะครับเอาแล้วอย่างเส้นทางตามรอยบทกวีนี้ระยะทางประมาณกี่กิโลฮะ
อันนี้จะประมาณไปกลับประมาณ ยี่สิบ กิโลครับ
ยี่สิบกิโล
อันนี้อันนี้จะเลาะไปตามชายหาดนะชายหาด
อืม
งั้นเรามาที่นี่จะได้สองอย่างเลยฮะทั้งชายหาดหาดติดทะเลทั้งบึงโบราณนะครับได้สองบรรยากาศ
ครับผม ครับผม จุดสตาร์ทของเราอยู่บริเวณนี้นะครับอย่างวันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นนี้คนจะค่อนข้างเยอะทีเดียวเพราะว่าเราจัดกิจกรรมกันนะครับเหมือนเป็นการเปิดสถานที่ในการปั่นให้คนทั่วๆไปได้รู้จักสถานที่ปั่น
ครับ ครับ
นะครับอย่างงานในวันนี้จุดสตาร์ทคือที่นี่
ที่นี่ครับ
แล้วไปที่ไหนต่อครับ
เริ่มแรกเนี่ยครับอยู่ที่หน้าสวนพฤกษศาสตร์ระยองเลยนะครับ
ครับ
ก็เรียกว่าหมุดสะพานยายเหมนะไอ้ตรงนี้เนี่ยท่านสุนทรภู่เนี่ยนะท่านสองร้อยกว่าปีเนี่ยนะ
อืม ครับ
ท่านเดินเดินทางผ่านเส้นทางนี้นะครับแล้วบริเวณหน้าสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นสะพานไม้นะครับนะสะพานไม้โบราณเลยนะชื่อว่าสะพานยายเหมนะครับเพราะนั้นก็จะถูกบันทึกไว้โดยท่านสุนทรภู่นี่แหละครับ
ครับ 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 อืม
นะบันทึกไว้แล้วจากหมุดสะพานยายเหมเนี่ยก็จะข้ามนะถนนเลียบชายทะเลนะครับ บ้านเพแกงกล่ำเนี่ยนะครับ
ครับ
ข้ามไปฝั่งทะเลนะครับก็จะเป็นหมุดอ่าวเจริญ
อยากรู้
อืม
นะครับ
เรื่องจักรยาน
ตรงนั้นก็จะเป็นชุมชนของชาวประมงเล็กๆนะครับ
เปิดดู
หมู่บ้านอ่าวเจริญนะครับ
Bike Guru ไม่ว่าจะเสือหมอบภูเขาจักรยานแม่บ้าน fixie touring จักรยานอื่นๆเขาดูแลกันอย่างไรจะเลือกซื้อกันแบบไหนจักรยานที่เหมาะกับตัวเรา
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นอีกหมุดหนึ่งนะครับจากนั้นเนี่ย เราจะย้อนกลับไปทางบ้านเพนะฮะนะไปอยู่ที่หมุด อ่าวสมุทรนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับและนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศในการปั่นเพื่อมาชมบึงพันปี
ร่างกายแข็งแรงเพราะเรา
มาปั่นตามรอยบทกวีของสุนทรภู่
ลุยทุกเส้นทางไปด้วยกัน
มาที่นี่ได้เลยครับ อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
รู้เรื่องจักรยาน